อี สาม ขุดได้ไหมนะครับ ยังขุดได้นะครับ แต่ว่าขุดเหรียญ อี ที เอช ไม่ได้แล้วนะครับ จะขุดเป็น ซี แอล โอ นะครับ นี่เรามาดูstatus เครื่องกัน นี่เครื่อง อี สาม อี สาม นะครับ เรามาขุดยังไงนะครับ อี สาม เมนูเหมือน Bitmain เลยก็คือมาที่ config นะครับ แล้วก็ไปสมัคร pool นะครับ Pool เนี่ยตอนนี้ เอ่อ ตัวนี้ อี สาม เราขุดที่เรา test แล้วก็คือขุด ซี แอล โอ ได้นะครับ ก็เราก็ไปหา pool มาก่อนนะครับ เราก็search เลย ซี แอล โอ Pool เราก็จะเจอตัวนี้ครับ ซี แอล โอ Pool นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลือกเป็น ASIC นะ จะรู้ ยู อาร์ แอล ที่ใช้ขุดนะครับ แล้วก็รู้ปุ๊บเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาอะไรครับ wallet wallet ทีเนี้ยหายังไง ก็มาที่ market cap นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ซี แอล โอ เหรียญ search เลยนะครับ ซี แอล โอ เว็บ market cap นะครับ ซี แอล โอ ปุ๊บเลื่อนลงมาดูครับ ว่ามี exchange อะไรบ้างที่ใช้ได้นะ ก็จะมี Bitfinex System Coin นะครับ Stake HitBTC ทีนี้เราก็ พอดียังไม่สมัครกระเป๋าอันอื่น เรามี HitBTC อยู่นะครับ ผมก็เลยเข้า HitBTC Login เสร็จใช่ไหมครับ ก็เข้ามา search เหรียญ ตอนแรกจะมีเหรียญจำนวนมากนะครับ เข้าไปที่ Deposit ก่อนนะถ้า HitBTC Deposit ปุ๊บ ก็จะมีเหรียญให้เลือกฝากนะครับ เราก็พิมพ์ C L O ก็จะเห็นเหรียญ C L O นะครับก็กด Deposit เป็นใช้ Exchange อื่นก็ได้นะครับ คล้ายๆกัน ก็จะ generate กระเป๋าขึ้นมา พอเราได้กระเป๋าแล้วนะครับ เราก็ copy ครับ ไปใส่ของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเราอันนี้อ่าใส่ตัวเครื่องนะครับ ก็ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด run ก็จะเห็น status ขึ้นนะครับขุดได้ในอันนี้นะครับ ตัว ซี แอล โอ Coin ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้เจจาก Home Miner ครับ ก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ตัวของช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ